Okay, let's go.
เจ้าทำอะไรอยู่ มานี่เดี๋ยวนี้ นายน้อย ได้โปรด ข้ามีคนที่จะแต่งงานด้วยแล้ว เจ้ามีคนที่จะแต่งงานด้วยแล้ว ใช่แล้วเจ้าค่ะ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมข้าถึงทำไม่ได้ ข้าควรที่จะฆ่าไอ้สารเลวนั่นต่อหน้าเจ้าดีไหม รับใช้ข้าหรือชีวิตของเจ้านั่น อะไรที่มันสำคัญกว่ากัน เลือกมาได้เลย ใช่ แบบนั้นแหละ ไอ้สารเลวนั่นจะได้มีชีวิตอยู่ต่อไป ไอ้สารเลวคนไหนที่มันกล้า ไม่ต้องกลัว ข้าแค่สกัดจุดเจ้าเท่านั้นเอง อีกสักพักเจ้าก็สามารถเคลื่อนไหวได้ เด็กน้อย ไม่ใช่ผู้ชายทุกคนจะเป็นแบบนี้หรอกนะ อาจมีบางครั้งในชีวิตของเจ้าที่จะรู้สึกเหมือนมีหมาบ้าไล่ตาม แต่ว่าเจ้าก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำตามที่หมาบ้าพวกนั้นต้องการทุกครั้งหรอกนะ แกเป็นใครกัน มาที่นี่ได้ยังไง ดังนั้น ลืมเรื่องทุกอย่างในวันนี้ไป แล้วไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับคู่หมั้นของเจ้าซะ เจ้าถามข้าว่าข้าเป็นใครอย่างนั้นหรือ ข้ามั่นใจว่าเคยได้ยินเสียงแบบนี้มาก่อน อย่าบอกนะว่าบิ คอก คอก เดี๋ยว ข้าผิดไปแล้ว ได้โปรด ในตอนที่เด็กคนนี้ขอร้องเจ้า ในตอนที่คนอื่นๆขอร้องเจ้า เจ้าทำอย่างไรล่ะ นายท่านได้โปรดทบทวนใหม่อีกครั้งด้วยเถอะขอรับ ถ้าพวกเราโจมตีตระกูลบิละก็ ผู้คนในเจียงหูจะต้องแค้นเคืองพวกเราแน่ รองผู้นำสมาคม เฉิงอยู่ เจ้าพูดว่าความแค้นเคืองเหรอ ลูกข้าเกือบตายเลยนะ ข้าจะทนกับเรื่องพวกนี้ได้อย่างไร คนพวกนั้นจะไปรู้อะไร จริงๆแล้วมันเป็นเพราะนายน้อยต้องการที่จะสังหารผู้อื่นก่อนไม่ใช่หรือไง ยิ่งไปกว่านั้น ภายใต้แนวทางของฝั่งธรรมะ ท่านผู้นำถึงกับจ้างคนพเนจรมาทำลายนิกายหนึ่งเพียงเพราะลูกของเขาถูกทุบตี รองผู้นำอย่าคิดที่จะหยุดข้าอีกต่อไปเลย ท่านผู้นำได้โปรดคิดอีกทีด้วยเถอะขอรับ ทำไมเจ้าต้องแสร้งทำเป็นคนดีด้วย ทั้งที่เจ้าไม่ได้ดูเป็นมิตรเลย สุนัขโลหิต สุนัขโลหิต เจ้าวางที่จะทำอะไร เรื่องนี้ต้องรีบๆจัดการอย่างรวดเร็วนะ อย่างที่พวกเจ้ารู้ว่าพวกคนพเนจรนั้นไม่ได้ฝักใฝ่ฝ่ายใด ดังนั้นหากเราปล่อยให้มันล่าช้าแบบนี้ ความลับของเราอาจจะรั่วก็ได้ หากเจ้ายังไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนได้ในตอนนี้ พวกเขาก็จะแยกย้ายกันทันที นั่นจะไม่เกิดขึ้น เราจะดำเนินการตามที่วางแผนไว้ ท่านผู้นำ รองผู้นำ นี่ไม่ใช่แค่การล้างแค้นให้กับลูกชายของข้าเท่านั้น ถึงแม้ว่าอำนาจของตระกูลบิจะลดลง แต่พวกเขาก็ยังมีอิทธิพลในหลายๆที่อยู่ดี เมื่อพวกเราครอบครองทุกสิ่งของพวกเขาได้ พวกเราก็จะสามารถเพิ่มพลังของเราได้ถึง2เท่าเลย แต่ว่าท่านผู้นำเหตุผลที่ตระกูลบิมีอิทธิพลมากในเขตซานตง เป็นเพราะเหล่านักรบของที่นี่เชื่อมั่นในตัวของผู้นำตระกูลบินะขอรับ รองผู้นำนั่นหมายความว่าตัวของข้านั้นแย่กว่าเขางั้นเหรอ ท่านก็รู้ว่าข้าไม่ได้หมายความว่าเช่นนั้น เจ้าบอกว่าความเชื่อมั่นเหรอ ของแบบนั้นมันไม่มีในเจียงหูหรอก มีแค่สองสิ่งเท่านั้นในเจียงหูนั่นคือความแข็งแกร่งและความอ่อนแอ ผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะกำหนดทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นแหละคือเจียงหู ถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่ได้เป็นคนดีมากก็ตาม แต่พวกเราก็ไม่สามารถทำแบบนี้ภายใต้ฝั่งธรรมะได้ ท่านผู้นำ ถ้าท่านโจมตีตระกูลบิ ข้าคงไม่สามารถรับใช้ท่านต่อไปได้ อะไรนะ เจ้ากล้าใช้เงื่อนไขแบบนี้กับข้า ไสหัวไปซะก่อนที่ข้าจะฆ่าเจ้า ไสหัวไปซะก่อนที่ข้าจะฆ่าเจ้า ท่านผู้นำ ข้าบอกให้เจ้าไสหัวไปไง หรือว่าเจ้าอยากจะตายหรือไงล่ะ ข้ารับใช้เขามา20 ปีแล้ว มันไม่ใช่เรื่องโกหกเลย ถ้าจะบอกว่าข้าทำเพื่อความก้าวหน้าของสมาคมหยาง ข้าทำงานอย่างหนักก็เพื่อสมาคมหยาง แต่เพราะอะไรกันท่านถึงได้ทำแบบนี้ ไอ้คนไร้ประโยชน์ ยังไงก็ตาม พวกเราไม่สามารถปล่อยให้ใครหลุดรอดออกไปจากที่นั่นในวันนั้นได้ มั่นใจได้เลย แม้แต่หมาตัวเดียว พวกเราก็จะไม่ให้เหลือรอด นี่มันแย่มาก พวกเขาโหดร้ายแบบนี้ได้ยังไงกัน แม้ว่าข้าอยากจะทำให้สมาคมหยางกลายเป็นสมาคมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก แต่ว่าข้าคงจะต้องออกไปจากที่นี่ก่อนที่ข้าจะถูกโยนทิ้ง เจ้าเป็นใคร รองท่านผู้นำ ท่านอยากให้มันจบลงแบบนี้งั้นเหรอ เจ้าพูดเรื่องอะไรกัน ข้ากำลังพูดว่าท่านต้องการให้ชีวิตของท่านจบลงโดยการปกป้องไอ้สารเลวแบบนั้นงั้นเหรอ เขาเป็นปรมาจารย์ หากเจ้าไม่อยากให้ชีวิตของเจ้าจบลงอย่างเปล่าประโยชน์แล้วก็รออยู่ที่นี่ เพราะว่านี่จะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตท่าน ไอ้สารเลว เจ้าเป็นใครกัน ลูกชายของผู้นำตระกูลที่พยายามที่จะทำลายยังไงล่ะ เจ้าพูดถึงเรื่องอะไรกันน่ะ ลูกชายของตระกูลที่พวกข้าพยายามที่จะทำลายงั้นเหรอ ตระกูลบิอันยิ่งใหญ่และเสียงนี่ บิหลี่ต้วน ใช่แล้ว ข้าเอง อะไรที่ทำให้เจ้าขยะนี่มั่นใจถึงขนาดทำเรื่องแบบนี้ เดี๋ยวที่สำคัญเจ้านี่มาถึงที่นี่ได้ยังไง แต่ว่านั่นก็ไม่สำคัญหรอก เพราะยังไงข้าก็จะฆ่ามันอยู่ดี ฆ่าไอ้สารเลวนั่นซะ 5,000 ตำลึง เจ้าพูดเรื่องอะไรน่ะ ยังไงก็ต้องฆ่าไอ้สารเลวนั่นอยู่ดีไม่ใช่หรือไง แต่ก็ไม่ใช่ที่นี่ไม่ใช่หรือ หากเจ้าไม่ต้องการ งั้นเจ้าก็ทำเองก็แล้วกัน เจ้าหมาบ้าเงินนี่ ก็ได้ รีบๆจัดการมันเร็วเข้า เด็กน้อย ต้องขอบคุณเจ้าจริงๆ ขอบคุณที่เจ้าทำให้ข้าได้เงินเพิ่ม เจ้าคือคนพเนจรที่พวกเขาเรียกว่าสุนัขโลหิตสินะ ใช่แล้ว ไม่คิดเลยว่าเด็กอย่างเจ้าจะรู้จักชื่อของข้าด้วย ถ้าอย่างนั้นแกก็คงจะรู้ด้วยว่าอีกไม่นานเจ้าก็จะตายแล้วใช่ไหม ร่างกายของบิหลี่ต้วนมีปราณภายในอย่างมากก็แค่5 ปี การเคลื่อนไหวของเจ้าค่อนข้างเร็วดีนี่ ร่างกายของเขาเคลื่อนไหวช้ามากเลย หากข้าไม่ได้คาดเดาการโจมตีของสุนัขโลหิตไว้ล่วงหน้า ข้าคงถูกฆ่าไปแล้ว ถึงอย่างนั้นข้าก็ไม่ได้กำลังต่อสู้ด้วยร่างกายของบิหลี่ต้วน ข้ากำลังต่อสู้ด้วยประสบการณ์ของข้าเอง อย่างไรก็ตาม นี่มันสนุกมาก นี่มันนานแค่ไหนแล้วนะ ที่ข้าไม่ได้สู้แบบเอาเป็นเอาตายแบบนี้ ตอนนี้ข้าเข้าใจแล้ว ว่าข้านั้นชื่นชอบการต่อสู้ แต่หลังจากที่กลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ทุกๆวันของข้าก็เต็มไปด้วยความสงบสุข มันน่าเบื่อมาก วิชาดาบล่าอสูร กระบวนท่าแรก เป็นไปไม่ได้ หือ ตอนไหนกัน อัก บิหลี่ต้วน เจ้ามีความสามารถแบบนี้ได้ยังไงกัน ใครจะรู้ว่าเจ้าจะเข้าใจในสิ่งที่ข้าบอกหรือไม่น่ะ ทำไมเจ้าถึงหยิบอาวุธของสุนัขโลหิตขึ้นมากัน หรือว่าเจ้าต้องการที่จะทำให้เหมือนว่าข้ากับสุนัขโลหิตต่อสู้กันเอง เจ้าพูดได้เกือบถูกแล้ว ข้าจะทำให้มันดูเหมือนว่าสุนัขโลหิตฆ่าเจ้าแล้วก็วิ่งหนีไปต่างหากละ เดี๋ยวข้าจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเจ้า หากเจ้าปล่อยข้าไป มันจะเป็นประโยชน์ต่อเจ้าและตระกูลของเจ้า หากเจ้าขายของพวกนี้ เจ้าจะได้เงินมากกว่า 30,000 ตำลึงเลย เจ้ามีข้อเสนอให้กับข้าแบบนี้ แสดงว่าเจ้านี่คงจะผ่อนคลายมากเลยสินะ ว่ายังไงล่ะ หากเจ้าปล่อยข้าไป ของพวกนี้จะเป็นของเจ้าทั้งหมดเลย แถมข้างนอกก็ยังมีของอื่นๆอยู่อีกด้วยนะ หากเจ้าปล่อยข้าไป เจ้าจะได้ทุกอย่างเลย แต่ถ้าข้าตาย เจ้าก็ไม่ได้อะไรไปเลย ข้าได้ยินสิ่งที่เจ้าพูดก่อนหน้านี้ มีคนทั้งหมดสองประเภทในเจียงหู นั่นก็คือคนที่แข็งแกร่งและคนที่อ่อนแอ คนที่แข็งแกร่งจะอยู่รอด คนที่อ่อนแอจะตายจากไปใช่ไหม ดูเหมือนว่าวันนี้เจ้าจะเป็นคนที่อ่อนแอนะ เข้ามาได้ ทั้งสุนัขโลหิตกับท่านผู้นำตายแล้ว นายน้อยบิหลี่ต้วนฆ่าพวกเขาทั้งสองคนด้วยตัวคนเดียว ผู้จัดการทั่วไปเฉิงยู จากนี้ไปเจ้าคือผู้นำสมาคมหยางคนใหม่ หลังจากที่นายน้อยออกไป เขาก็นั่งรออยู่ที่นี่ทั้งคืนโดยไม่นอนเลย เจ้าบ้า เจ้าคงจะกังวลเกี่ยวกับข้าสินะ ข้าหิวแล้ว มากินกันเถอะ โปรดเอาจานที่แพงที่สุดมาที ได้ค่ะ มีข่าวลือเกิดขึ้นว่าสุนัขโลหิตฆ่าผู้นำสมาคมหยางและหนีไปกับทรัพย์สมบัติของเขา มันไม่จริงใช่ไหมขอรับ มีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นงั้นเหรอ ท่านไม่ได้เป็นคนทำหรือขอรับนายน้อย เจ้าไม่ได้บอกว่าสุนัขโลหิตเป็นคนทำหรือไง ข้ารู้แล้ว ท่านเป็นคนที่จัดการกับผู้นำหยางและก็สุนัขโลหิตใช่ไหมขอรับ ใช่ มันต้องเป็นเรื่องบังเอิญแน่ๆ นายน้อยเพิ่งมาถึงที่นี่ และเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นมันก็เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นแล้ว สมเหตุสมผลดีไม่ใช่หรือ สมเหตุสมผลก็บ้าแล้วขอรับ ไม่มีทางที่เรื่องบังเอิญแบบนี้จะเกิดขึ้นได้หรอกขอรับ ท่านทำอะไรไปบ้างเนี่ยขอรับ ข้าก็บอกไปแล้วว่าข้าจะไปกำจัดพวกเขา โอ้พระเจ้า ท่านทำ ถ้าอย่างนั้นท่านก็ขโมยของมีค่าที่สุนัขโลหิตมีมาด้วยใช่ไหมขอรับ ขโมย เจ้าหมายความว่าอะไร มันก็แค่ค่าชดเชย ค่าชดเชย ใช่ เขาออกคำสั่งให้ฆ่าพ่อแม่ของข้า ข้า เจ้า และทุกๆคนในตระกูลของเรา พวกเขาพยายามที่จะกำจัดพวกเราและแย่งชิงทุกสิ่งทุกอย่างที่ตระกูลเรามี ท่านเอามันมามากแค่ไหน ช่างเถอะ ไม่ต้องบอกข้า ข้าไม่ต้องการที่จะรู้ ทำไมล่ะ ข้าบอกเจ้าได้นะ ถ้าเจ้าอยากรู้ ข้าไม่อยากได้ยิน ไม่ใช่ว่ามีคนบอกว่าถ้าท่านรู้ความลับมากเกินไป ท่านจะตายเป็นคนแรกน่ะขอรับ ฮ่าฮ่า ข้ารู้ดี 32,000 ตำลึง ถ้าข้ายังอยู่ที่สมาคมหยางนานกว่านี้ และขายของได้หลายๆอย่าง ข้าคงทำเงินได้มากกว่านี้ แต่ข้าไม่ทำ ผลที่ตามมาอาจจะเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงก็ได้ และการมีอยู่ของข้าอาจจะถูกเปิดเผย หากข้าโลภโดยไม่มีเหตุผล เฉิงยู รู้อยู่แล้วว่าข้าคือนายน้อยของตระกูลบิ เขาคิดว่าข้าเป็นมังกรหลับที่ซ่อนพลังเอาไว้ และสาบานว่าจะภักดีต่อข้า แน่นอนว่าข้าไม่ได้โง่พอที่จะเชื่อในความภักดีที่ทำโดยยังไม่ได้คิดอะไรหรอกนะ ข้าจะรักษาระยะห่างจากเขาไว้และใช้เขาทำสิ่งต่างๆ งั้นท่านก็ฆ่าหยางจีกังด้วยใช่ไหมขอรับ ใช่ ทำไม หรือว่าเจ้ารู้สึกเสียใจกับเขาถึงแม้เขาจะทำเรื่องแบบนั้นน่ะ ไอ้สารเลวนั่นยังเด็กอยู่เลย การทำถูกหรือทำผิดมันเกี่ยวอะไรกับอายุล่ะ ไม่ว่าเจ้าจะอายุน้อยหรือจะอายุเยอะ หากเจ้าทำในสิ่งที่สมควรตาย เจ้าก็จะต้องตาย นั่นมันก็จริง แต่ที่ข้าพูดแบบนี้เผื่อเจ้าไม่รู้ แต่ข้าไม่ได้ฆ่ามันเพราะเจ้าหรอกนะ แต่เป็นเพราะมันจะฆ่าข้าต่างหากล่ะ ขอรับ เจ้าใจดีจริงๆ กวางโฉ ขอรับนายน้อย จากนี้เป็นต้นไป ข้าวางแผนที่จะสอนศิลปะการต่อสู้ให้กับเจ้า ไม่ใช่ศิลปะการต่อสู้ที่เจ้าทำได้แค่เลียนแบบ แต่เป็นศิลปะการต่อสู้ที่แท้จริง ขอรับ ท่านจริงจังหรือขอรับ ใช่ ข้าจริงจัง ถึงข้าอยากจะฝึกฝน แต่มันคงสายไปแล้วที่จะเรียนรู้มัน ปีนี้ข้าอายุ 25 ปีแล้วนะขอรับ ปล่อยให้ข้าจัดการเอง ก็จริงที่อายุของเขาค่อนข้างเยอะสำหรับการฝึกฝน แต่ถ้าข้าเป็นอาจารย์ของเขา ข้อเสียด้านอายุของเขาสามารถชดเชยได้ คิดให้รอบคอบก่อนจะตอบข้า เพราะว่าการตัดสินใจในครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะส่งผลต่อชีวิตของเจ้าเท่านั้น เจ้าอยากที่จะเข้าการฝึกฝนศิลปะการต่อสู้จากข้าหรือไม่ ข้าต้องการที่จะฝึกฝนขอรับ ทำไม เพราะว่าท่านเปลี่ยนไป และจากเรื่องนี้มันทำให้ข้ารู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงด้วย นายน้อย ข้าเองก็อยากที่จะเปลี่ยนแปลงไปเหมือนกับท่านเช่นกัน ข้าถามอะไรเจ้าหน่อยสิ ทำไมเจ้าถึงได้ดีกับข้านักล่ะ เมื่อก่อนข้าเป็นเพียงแค่เศษขยะแท้ๆ เพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นมาก่อนเหมือนกัน เกิดอะไรขึ้น ท่านเคยเป็นคนดีนายน้อย ท่านปฏิบัติต่อข้าเป็นอย่างดี ในตอนที่ข้านั้นอายุ 15 และท่านอายุ 10 ปี ในตอนนั้นข้าป่วยหนักมาก อาการไข้ของข้ามันรุนแรงมากจนทำให้ข้าหมดสติไป และตอนที่ข้าลืมตาขึ้นมาหลังจากที่หมดสติไป ก็ได้เห็นท่านกำลังใช้ผ้าชุบน้ำวางบนหน้าผากให้กับข้า ข้ายังคงไม่สามารถลืมหน้าตาอันเป็นกังวลของท่านในตอนนั้นได้เลย ไม่เคยเลย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สายตาที่ท่านมองมาที่ข้า โง่เขลาจริงๆ ที่เจ้ายังคงยึดติดอยู่กับเรื่องแบบนั้น สำหรับบางคนที่แสดงความใจดีออกมา มันอาจเป็นประสบการณ์ที่ไม่อาจลืมเลือนได้ขอรับ ศิลปะการต่อสู้ที่ข้าจะให้เจ้าฝึกฝนก็คือ เจ็ดทักษะทะเลใต้ เจ็ดทักษะทะเลใต้ และเจ้าจะไม่ใช่คนรับใช้ของข้าอีกต่อไป จากนี้ไปเจ้าคือผู้ใต้บังคับบัญชาของข้า หือ ข้าได้ยินมาว่าผู้คนในเจียงหูจะโค้งคำนับต่อผู้ที่ตนขอฝึกฝนวิชาน่ะขอรับ ใช่แล้ว เจ้าทำได้ดีเลย ข้าไม่ได้มีความตั้งใจที่จะรับกวางโถเป็นศิษย์ของข้า สิ่งที่กำลังทำอยู่ใกล้เคียงกับการฝึกฝนให้ลูกน้องของข้าให้รู้จักการเคลื่อนไหว ข้าคิดว่าข้าน่าจะสามารถรับการคำนับอย่างจริงใจแบบนี้ได้อยู่นะ เหลือเชื่อคิดไม่ถึงเลยว่าผู้นำสมาคมหยางจะพยายามกำจัดพวกเราโดยใช้พวกคนพเนจรแบบนี้ เขาชั่วร้ายมากกว่าที่พวกเราคิดไว้มากเลยล่ะขอรับ ถ้าเขาไม่ถูกกำจัดโดยสุนัขโลหิตพวกเราคงได้พบเจอกับปัญหาครั้งใหญ่เลยล่ะขอรับ อืม สวรรค์ต้องช่วยเหลือพวกเราแน่ๆเลย โชคดีอะไรอย่างนี้ ถึงอย่างนั้นพวกเราก็ยังต้องใช้หนี้เรายืมมาจากสมาคมหยางอยู่ ขอรับ ข้าว่าเขาจะต้องพูดแบบนี้ เขาคิดว่าพวกเราเป็นหนี้สมาคมหยางไม่ใช่หยางจิเช ข้าหวังว่าท่านจะไม่อารมณ์เสียจนเกินไป ท่านพ่อ เจ้าไปพักเถอะ ขอรับ ท่านพ่อ นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าพูดแบบนั้น เนื่องจากแม่ของข้าเลี้ยงข้ามาด้วยตัวคนเดียวตั้งแต่ข้ายังเด็ก ข้าจึงไม่มีพ่อในชีวิตก่อน แม้ว่าจะพูดเป็นครั้งแรกก็ตาม มันก็ไม่ได้รู้สึกแย่เท่าไหร่นะ มันคืออะไร มันคือเงิน3,000ตำลึงที่ข้าเก็บมานานแล้ว 3,000ตำลึง เจ้าเก็บเงินได้มากขนาดนี้ได้ยังไง ข้าเก็บเงินพวกนี้เอาไว้ใช้ในกรณีที่จำเป็นหลังจากที่แต่งงานไปแล้วน่ะ ที่จริงมันเป็นเงินส่วนหนึ่งที่ข้าได้มาจากหยางจีเซ หรือว่าข้าจะให้เขามากเกินไปจนทำให้เขาสงสัย ถ้าอย่างนั้นทำไมท่านถึงมอบเงินนี้ให้กับข้ากันล่ะ ข้าต้องการให้ท่านใช้เงินนี้ในการปรับปรุงหน่วยกระบี่ขึ้นมาใหม่ อะไรนะ เพิ่มเงินเดือนให้กับพวกเขา และก็หาคนมาเติมในตำแหน่งที่ขาดไปด้วย นี่ท่านคิดว่าที่พวกเราอยู่ที่นี่เป็นเพราะเงินอย่างนั้นหรือ ข้ารู้ว่ามันไม่ใช่แบบนั้น แต่ว่าพวกเราไม่สามารถปล่อยให้คนในตระกูลของเราต้องทนทุกข์เพราะเรื่องเงินได้ ข้าเข้าใจแล้ว ถ้าอย่างนั้นท่านก็ควรที่จะมอบเงินพวกนี้ให้กับท่านผู้นำ ไม่ใช่ข้า ข้าเดาไว้แล้ว แต่ว่าข้าไม่คิดว่าเจ้าจะรับเงินที่ท่านพ่อมอบให้หรอกนะ จากที่ข้าเข้าใจ ซอจุงเป็นคนที่ภักดีมาก ถึงแม้ว่าท่านพ่อจะมอบเงินให้กับเขาเพื่อตั้งหน่วยใหม่ เนื่องจากเขามั่นใจว่าเขาสามารถจัดการหน่วยนักดาบได้ เขาจึงปฏิเสธเงินเสมอ โดยบอกว่าเขาต้องการชำระหนี้ก่อน เจ้าและหน่วยนักดาบคือหัวใจหลักของตระกูลเรา ถ้าเจ้ากับหน่วยนักดาบล่ม ตระกูลของเราก็จะล่มไปด้วย ท่านอยากจะพูดอะไรกันแน่ หัวใจหลักของตระกูลไม่ใช่พวกเรา แต่เป็นท่านผู้นำต่างหาก ไม่คิดเลยว่าจะได้มาเจอคนแบบเขาที่นี่เหมือนกัน เจ้าพูดถูก แต่ไม่ใช่ว่าหน่วยนักดาบคือคนที่คอยส่งเสริมให้ผู้นำกลายเป็นหัวใจหลักของตระกูลน่ะ ได้โปรดรับมันไปเถอะ นี่ก็เพื่อประโยชน์ของผู้นำตระกูลเช่นกัน ก็ได้ ข้าสัญญาว่าข้าจะใช้เงินนี้เพื่อหน่วยนักดาบเท่านั้น ขอบพระคุณมาก ท่านผู้นำหน่วย งั้นข้าขอตัวก่อน ต้วน ขอรับ ขอบคุณ ต่างจากกวางโถไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมาก เขาจะแสดงผลที่ได้ออกมาด้วยตัวของเขาเอง ไม่กี่วันต่อมา ฮ่า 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 เมื่อไม่นานมานี้บรรยากาศของหน่วยนักดาบได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น ไม่ใช่แค่หน่วยนักดาบเท่านั้น แต่ทั้งตระกูลก็มีความกระตือรือร้นมากขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าข้าที่เคยเป็นคนโง่เขลาได้เปลี่ยนไปแล้ว หลังจากที่เรื่องที่ข้ามอบเงินให้กับหน่วยนักดาบแพร่ออกไป หัวข้อในการพูดคุยลับหลังข้าก็ได้เปลี่ยนไป และได้มีประกาศคัดเลือกนักดาบสำหรับหน่วยใหม่ นี่เป็นครั้งแรกที่บรรยากาศในตระกูลบิหลีกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม แต่ปัญหาก็คือปราณภายในของข้า ยกเว้นตอนนอน ข้าได้ใช้เวลาทั้งหมดไปกับการฝึกฝนวิชาจิตวิญญาณการต่อสู้แห่งสวรรค์ ซึ่งมันสามารถรวบรวมพลังภายในได้เร็วกว่าวิธีการฝึกปกติถึง3เท่า แต่ข้าก็สามารถรวบรวมพลังได้เพียงเล็กน้อยเอง ตอนนี้มีทางเลือกเดียวแล้ว ข้าจำเป็นต้องเพิ่มความเร็วในการรวบรวมพลังภายในโดยการปลดล็อกความคิดและควบคุมจุดกักเก็บของข้า ในกรณีนี้ข้าต้องการยาอายุวัฒนะเพื่อปลดล็อกพวกมัน ข้าเหลือเงินอยู่ 29,000 ตำลึง ข้าสามารถซื้อยาอายุวัฒนะด้วยเงินแค่นี้ได้ไหม จีหนาน ตลาดมืดสาขาจีหนาน เจ้ามาที่นี่เพื่อซื้อยาอายุวัฒนะ ใช่ขอรับ ชนิดไหน เม็ดยาหรือสมุนไพร ได้หมด มีคำพูดในเจียงหูเกี่ยวกับเรื่องนี้ สิ่งที่ไม่มีอยู่ในตลาดมืดคือสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในเจียงหู ถ้าข้าหาจากที่นี่ไม่ได้ ที่อื่นข้าก็คงไม่สามารถหายาอายุวัฒนะจากเงินได้อีกเลย โชคของเจ้าค่อนข้างดีเลยนะ ที่สาขาของเราไม่ได้มียาอายุวัฒนะมากมายในช่วง6 เดือนที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม มียาอายุวัฒนะมาส่งที่นี่เมื่อ2 วันก่อน มันคืออะไร มันคือสมุนไพรพันปี สมุนไพรพันปี มันเป็นสมุนไพรที่รู้กันว่ามีสรรพคุณในการเพิ่มพลังภายในให้ผู้ที่กิน 10-50 ปี ในยุคปัจจุบันยาอายุวัฒนะหายากมาก มันไม่ง่ายเลยที่จะได้ครอบครองของแบบนี้ มันราคา 44,000 ตำลึง บ้าจริง ข้าขาดเงินอยู่ 15,000 ตำลึง บางทีตอนนี้อาจจะเป็นครั้งเดียวที่เจ้าจะได้ซื้อมันแล้วนะ เมื่อพิจารณาถึงความยากลำบากที่จะได้สิ่งนี้มาในปัจจุบัน ถึงเจ้าจะไม่ซื้อ มันก็จะถูกขายออกไปอย่างรวดเร็วอยู่ดี ข้านำเงินมาไม่พอ เดี๋ยวข้ากลับมาใหม่อีกครั้ง ทำไมเจ้าถึงได้ต้องการที่จะซื้อยาอายุวัฒนะล่ะ แน่นอนว่าเพื่อที่จะแข็งแกร่งขึ้น จะเกิดอะไรขึ้นหากเจ้าแข็งแกร่งขึ้น ข้าเพิ่งรู้สึกตัวได้ไม่นานหลังจากที่ไม่ได้มีส่วนร่วมในการทำอะไรเลย ข้ากำลังคิดที่จะแสดงความกตัญญูของข้าให้กับทุกคนได้เห็น ฮ่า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  ขอโทษด้วยที่หัวเราะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไร้สาระที่สุดเท่าที่ข้าเคยได้ยินมาขณะที่ทำธุรกิจที่นี่ ทำไม เพราะว่าไม่เคยมีคนกตัญญูเลยสักคนในบรรดาผู้คนที่พยายามจะซื้อยาอายุวัฒนะในเจียงหูล่ะนะ ข้ารู้ว่าเขาหมายความว่าอะไร เพราะว่าข้าก็เป็นแบบนั้นเช่นกัน เมื่อเจ้าหมกมุ่นอยู่กับการที่จะแข็งแกร่งขึ้น เจ้าไม่มีทางเลือกนอกจากไม่สนใจคนรอบข้าง ในตอนที่ข้ากลายเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ข้าพยายามที่จะทำเรื่องกตัญญูที่ข้าไม่สามารถทำกับแม่ของข้าได้ อย่างไรก็ตาม มันก็สายเกินไปแล้ว มันช่างน่าเสียดาย แต่ดูเหมือนว่าข้าจะพลาดโอกาสที่จะได้เป็นลูกกตัญญูคนแรกไปแล้ว ข้าจะรอเจ้า10 วัน ถ้าเจ้าหาเงินมาได้พอใน10 วันข้าจะขายมันให้กับเจ้า ข้าเป็นคนที่เชื่อว่ายาอายุวัฒนะแต่ละอันมีเจ้าของโดยชอบธรรม พิสูจน์สิว่าข้าคิดถูก ลำบากแล้วสิ สัญญา10 วัน ตอนนี้ผ่านไป3 วันแล้ว เวลาผ่านไปเรื่อยๆ แต่ข้ายังคิดวิธีหาเงินไม่ได้เลย ถ้าข้าเอาเงินทั้งหมดจากสมาคมหยางมา บางทีข้าอาจจะได้เงินอีก 15,000 ตำลึง อย่างไรก็ตาม ถ้าข้าทำอย่างนั้น ความสัมพันธ์ของข้ากับเฉิงยูคงจะพังทลายลงแน่ เขาคงคิดว่าข้าเป็นปิงที่พยายามดูดเงินและคิดอย่างอื่นอีกแน่ ข้ายังมีแผนการสำหรับสมาคมหยางอยู่ นายน้อย ท่านกำลังกังวลเกี่ยวกับอะไรบางอย่างใช่ไหมขอรับ เขานี่มีความเฉียบคมพอๆกับที่ปรึกษากันชาลยังเลย ท่านต้องการที่จะไปพบกับแม่นางซ่งอีกครั้งใช่ไหมขอรับ